สวัสดีชาว Dota ทู ทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Caster ครับผม ย้อนไปเมื่อ สี่ถึงห้า วันที่แล้วครับได้มีการประกาศถึงข่าวดีครับจาก Topson แล้วก็ภรรยาของเขาฮะถึงการเกิดมาของน้องรีน่าครับผมลูกสาวของพวกเขาทั้งคู่ฮะซึ่งก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามครับผ่าน ไอ จี ของพวกเขา จากตรงนี้ครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วครับก็ได้มีการประกาศออกมาครับจากทางทีม OG ฮะว่าตัวของ Topson หรือท็อปแดดของเราฮะจะหยุดการแข่งขัน OGA Dota pit ซีซั่นที่ สาม ไปก่อนฮะโดยจะเป็นทาง Sockshka ครับโค้ชของพวกเขาฮะมา stand in แทน Topson ครับก่อนจะเข้าเนื้อหากันฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติของ pro player คนต่างๆครับผมซึ่งสำหรับใครที่อยากให้ทำคนไหนฮะก็สามารถคอมเมนต์แจ้งกันได้ครับในส่วนของคนแรกที่ผมคิดไว้ก็จะเป็นอาเบดครับผมเพราะมีคอมเมนต์เข้ามาฮะว่าอยากรู้จักคนนี้มากขึ้นครับรวมถึงกระแสแล้วก็ฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ด้วยฮะผมก็ขอฝากทุกคนรอติดตามกันครับเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในวันที่ ยี่สิบสอง ครับหรือเมื่อวานนี้ฮะเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าครับทาง OG ก็ได้มีการประกาศผ่านหน้า Twitter ของพวกเขาฮะโดยในโพสต์ได้มีการพูดด้วยว่าเนื่องจากการเปลี่ยนร่างของ Topson ไปสู่การเป็นท็อปแดดฮะเมื่อเร็วๆนี้ทำให้โทเพียสนั้นไม่สามารถไปเล่น OGA Dota pit กับพวกเราได้ในสัปดาห์นี้ พวกเราดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ Sockshka เป็นตัวแทนของเขา แล้วก็มีลิงก์แปะ statement ไว้ แล้วก็จบด้วย แฮชแท็ก DreamOG เช่นเคยฮะ เนื้อหาในแถลงการก็มีการเพิ่มเติมเล็กน้อยครับถึงการที่ว่า Topson นั้นจะต้องไป take care ภรรยาและลูกสาวตัวน้อยของเขาฮะสำหรับตัว Sockshka ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างครับผม โดยตัวเขานั้นเข้าวงการพร้อมๆกันกับ Fucking Mad ฮะหรือเซฟในปัจจุบันครับซึ่งในช่วงที่ยังเป็นผู้เล่นนะครับตัวเขานั้นเล่นในตำแหน่ง carry ฮะในปี สองพันสิบเอ็ด ฮะภายใต้ทีมที่ชื่อว่าทีมชากิล่าฮะเรียกว่าวากาวากาเอเอครับผมสำหรับใครที่ดูบอลโลกฮะไม่ใช่ครับผมคนละเรื่องฮะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ขออภัยกับมุกเมื่อสักครู่ครับผมมันอดใจไม่ไหวฮะหลังจากที่โยกย้ายฝึกปรือมาหลายทีมมาท้ายที่สุดก็มาเป็นโค้ชของทีม OG จนถึงปัจจุบันนะครับผมในรายการ OGA Dota pit ซีซั่นที่ สาม ครับในรอบ Playoff จะใช้เวลาประมาณ สาม วันเท่านั้นฮะโดยจะเริ่มแข่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ฮะน่าจะเริ่มกันประมาณ สองทุ่มกว่าๆครับโดยจะประเดิมคู่แรกฮะเป็นทางทีมนิกมาเจอกับนาวีครับแล้วก็จบท้ายด้วย OG เจอ Alliance ในคู่สุดท้ายฮะทางทีมนิกมาฮะคุโรกิหรือพิกกี้ของเราฮะยังคงต้องฟื้นฟูร่างกายกันต่อไปครับซึ่งเป็นทาง อาร์ เอ็ม เอ็น ครับผมที่จะต้อง stand in แทนพิกกี้ไปก่อนครับ ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ครับให้พี่กี้หายไวๆครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะข่าว Dota ทู eSport ครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยฮะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าว Dota ทู ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ Good luck have fun ขอให้ไม่มาจงสถิตอยู่กับท่านทุกคนฮะสวัสดีครับ